แป๊บนึงครับเน็ตค่อนข้างกากครับเน็ตเกตเน็ตนี่ใช้ ค่อนข้าง G เดียวนะครับ G เดียวครับ ต่ำกว่าเออีกคุณเอเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยนะฮะ รับสปอนเซอร์จากทางสนามไป1 ขวดเอ้าพี่ชัยปิดทำไมอะ
ที่หนึ่งไม่มาพี่
รหัสอะไรวะ
ที่หนึ่งไม่มา
รหัสอะไรวะแป๊บ กรรมการรหัสมือถืออะไรวะ เอาครับใครจะขโมยเครื่องนี้ก็ติดต่อได้เลยนะฮะ ติดตัวได้เลยนะครับติดตัวที่โดมเองได้เลยนะครับ เฮ้ย
เอาคอนแทคมาครับ ผมลืมเอาคอนแทคเลนส์มาครับ ถอดแว่นปุ๊บนี่มองหน้าใครไม่ออกเลยนะ
เอาเลยครับฟรีคิกครับ มาดูฟรีคิกตรงนี้กำแพงถอยเลย
น้อยยังปะ
โอเค
จะพกมางานกูร้อยเลย
เอาเลยครับมาดูฟรีคิกครับจังหวะนี้อยู่ที่บอลครับเป็นหมายเลข10กับหมายเลข13ของทางเคมีเดียฮะจะขอลอง
ไหนกัน
ดูครับยืนกระซิบหูกันแล้วครับเดี๋ยวคืนนี้ไปไหนกันดีครับ ผู้วิ่งมาปัดใจโอ้โห ครับเต่าสมใจ ปัดทิ้งออกไปได้ครับทุ่มต่อ ดูครับจะหลอกประตูเหรอจะหลอกประตูโอ้โห เตะมุมอีกทีนึงก็มาสกัดด้วยขาครับออกไป เตะมุมต่อครับ หรือเข้ามาจริงสวยเข้ามานี้เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห 4-1ครับโอ้โหดูครับโฉบซ้ายโฉบขวามาทั้งคู่ครับโอ้โห จังหวะนี้ผมประกบตัวกันไม่ค่อยดีครับดูครับเริ่มเกมมาครึ่งหลังครับเสียประตูไวอีกแล้วครับโอ้สมาธิไม่ค่อยดีครับ
รอไปติดนี่มาแล้วเว้ย
เสียประตูเพิ่มอีกหนึ่งครับ
ถ้าขอให้เขียวจริงนี่ ทำร้านมา เป็นนั่นไหนเดียวเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ เดี๋ยวถอดให้ดู จริงนั่นอยู่แล้ว ฝากของเธอแล้ว
โบโบ
ไม่เสียเอง
โอ้โหลึกมาจังหวะนี้จับได้ไปต่อลิ้นเส้นออกไปแล้วครับ บอลออกไปแล้วครับจังหวะนี้ ลูกทุ่มครับทางด้านข้าง ออกเป็นลูกตั้งเตะครับ
เออว่าไอ้สัตว์ โดนที่อยู่กับทีมไฟ
เอาละครับเล่นมาทางขวา ให้จังหวะนี้ติดแล้วไปอีกแล้วครับหลุดเข้ามาดีดจังหวะนี้โอ้โห เสาตูเซฟได้ โอ้โหดึงจังหวะสวยโอ้ยจะต่อส้นไม่ดีไม่รู้กันครับไม่รู้กันหลุดเข้ามาหลุดเข้าไปจ่ายครับโอ้โหนี่ตั้งใจจ่าย โอ้โหเพื่อนบอกว่าตกใจเลยครับจ่ายจังหวะนี้ นึกว่าจะยิงครับ ทางจ่ายครับโอ้โหนี่ต่อไป ตั้งเตะมาครับประตู บอลลงได้ครับ ว้าว บอลนี้เข้าจากด้านหลังครับมีไปกระแทกไว้ กระแทกกระโทษกันนะฮะ นัดหน้าใส่H3เลยนะครับถุงเท้าชั้นดีครับผลิตภัณฑ์นี้นี่เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยติดต่อได้เลยครับ ยิงแสกหน้าโอ้โห บอลชนเสาครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับหูบอลจังหวะนี้เช็ดเสาออกไปทุ่มฮะ ทุ่มมา ออกไปทางขวา ดึงเข้ากลาง ล็อกหนึ่งที ให้เข้ามา ดึงเข้าไปโอ้โหทำชิงกันค่อนข้างดีไหลต่อมาจังหวะนี้ตามมายังไม่ออกมันจะเป็นสไลด์เปิดโอ้โห ทุ่มเทจริงๆครับระวังจะเจ็บด้วยนะฮะ ระวังเจ็บด้วยครับมา ก็มีคลิปวิดีโอนะครับบันทึกเทปการแข่งขันนะครับ รูปแบบการเล่นทุกอย่างนะครับที่ท่านเล่นนะครับเราได้บรรการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไงก็ เข้าไปดูกันได้นะครับ ฟอร์มการเล่นของตัวเองครับเป็นยังไงนะฮะเวลาลงทำการแข่งขันนะครับดูได้ในระบบ Full HD เลยนะฮะ ประมาณไม่เกินวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเรียบร้อยครับ ช่วงนี้นี่ มือลงคลิปของเรานี่บอกว่าค่อนข้างจะเซียนแล้วก็ชำนาญเลยครับหลังจากไปลงของน้องใบเฟิร์นมานะฮะ ค่อนข้างคล่องเลยครับหลังๆนี่ <laughs> ใครสนใจบีโกไลท์ก็ด้านนี้เลยนะฮะ <laughs> ทุ่มมา เคลียร์คืนโอ้โหแรงไปหน่อยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว possible โอ้ยเกือบไปครับจังหวะนี้ฮาบอลเล่ครับ โมงมาบอลอยู่ไหนไม่มีเพื่อนครับเอาเตะทิ้งไม่ดีครับ ทุ่มครับของ Possible ทุ่มฟาวครับจังหวะนี้ทุ่มแบบหยอดๆครับต้องสุดแขนครับอย่างที่บอกครับเวลาจะทุ่มในสนาม7คนสนามค่อนข้างแคบนะครับแนะนำว่าเทคนิคเลยก็คือ ต้องถอยมาครับ <laughs> ต้องถอยมาครับไม่คนทุ่มก็ต้องเป็นคนที่จะรับบอลครับต้องถอยออกมาเทคนิคการทุ่มน้อยๆก็จะไม่ฟาวนะครับ ส่วนนี้เล่นมาครับ ปั่นเข้าไปเอาเสาสองไปแล้วจริงๆโอ้โห super save ครับมา เต่าครับมาบินจังหวะนี้สวยเลยครับเซฟ โอ้โห อ้าวแล้วฮะ Possible โอ้โหไหลตัดหลังมา ติดนิดเดียวครับมาไอเดียนี้ดีเลยครับจ่ายทะลุจังหวะนี้โอ้โห เห็นมาครับทางขวาคุณใบครับเปลี่ยนตัวเลยฮะคุณใบเตรียมตัวเลยเพื่อเพื่อนครับ พบกับทางด้านของ เพียบแอนโนลิมิตนะครับลืมชื่อทีมเฉยเลยครับ เอาแล้วไปเล่นหน้าประตูไปเล่นหน้าประตูโอ้โหแก้ไขดี เดินออกไป เดินไป โดนบีบมา3คนโอ้โหแล้วฉีดยาทิ้งกลายเป็นดีครับเอาแล้วครับเก็บบอลได้แล้วเคลียร์มาไม่ดีบอลอยู่ตรงกลางจ่ายตัดมาจังหวะนี้โอ้โหแรงครับมา โอ้โหหมายเลข14ครับซัดจังหวะนี้โอ้โหมันหยดติ้งติ้งติ้งเลยครับ ยิงกันมันจริงๆครับลูกนี้แสกหน้าไปเลยครับโอ้โห ยิงสวยมากครับมา ยิง เมื่อคุยบอกว่าแสกหน้าเลยครับแรงมากครับไล่มาอีกหนึ่งลูกครับเวลามีครับ10 นาทีดูว่า Possible จะฮึดได้ขนาดไหนเหลือ10ให้มาย้อนหลังเอาเลยครับ Possible ครับเกมนี้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะ ทุ่มมา เห็นเข้าไปตรงกลางจิ้มมาทางซ้ายอีกทีหมายเลข14แต่ลงมาเบอร์8ให้14อีกแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูไปไม่มีใครครับ ลุกทุ่มฮะ โอ้เซฟครับ โอ้โหครึ่งหลังเหนียวหนึบเลยครับเรื่องตูแม่ เผลอๆเปลี่ยนตำแหน่งเลยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเต่า <laughs> เหนียวเลยฮะครึ่งหลัง เซฟนี่เห็นจะจ่าย 3-4 ทีแล้วครับ ทุ่มมาครับมงจ่อจังหวะนี้สกัดทิ้งแล้วเล่นสั้นๆเคลียร์ทิ้งออกมาเอาแล้วครับเอาแล้วครับสวนแล้วจังหวะนี้มี3คนไล่มาต่อหลุดแล้วยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงเสาแรกโอ้โห เข้าครับจังหวะนี้เห็นอยู่ครับโอ้โห เข้าครับจังหวะนี้เข้าครับโอ้โห ไม่ขาดครับจังหวะนี้เห็นชัดเจนครับโอ้โหเสียบเสาครับเสาแรกไม่ได้ระวังแล้วคู่มีรูอยู่ข้างๆขาหน่อยนึงครับโอ้โหยิงจังหวะนี้หลอกยิงเสาแรก โอ้โห รูเนี่ยบอกว่านิดเดียวครับโอ้โหมายังไงครับ Possible ยิงว่านี้เอาแล้วครับวิ่งมาอีกแล้วระวังครับพี่ด้านข้างชนบักเกิล โอ้โห นี่มาแล้วครับโอ้โห Possible ครับ ไปทุ่มครับทุ่มมาเลยฮะ7 นาที บางตัวบางเสร็จ ลงบอลออกไปเองครับจังหวะนี้จังหวะบางบอล ทุ่มคืนมา เอาให้กลางไม่ดี คืนกลับไปเบอร์10โดนเขี่ยทิ้ง ล็อกคืน เอา ให้ไม่ดีโอ้โหติดนิดเดียวไปที่10จังหวะนี้ เขี่ยทิ้งมาได้ครับเล่นมาครับจังหวะตามน้ำไม่ได้ถือว่าการเล่นบอลครับนอนเล่นแล้วจังหวะนี้มือ10บอกว่าออกไปแล้วครับโอ้โห นี่ครับเกมมันกลับมาไวเฉยเลยครับอยู่ดีๆก็ตื่นครับอยู่ดีๆก็ไวครับทุ่มฟาวครับโอ้โหยกขา <laughs> อย่างทีรีบครับมันก็เลยลืมครับเนี่ยฮะใจเย็นครับเวลามีเยอะแยะครับใจเย็น เดี๋ยวไม่ออกแต่จังหวะนี้ไปเปิดปุ่มครับระวังครับระวัง ออกไปอีกแล้วนิดหนึ่งครับนิดเดียวครับนิดเดียว ให้คืนเข้ากลาง ออกทางซ้าย ดึงจังหวะดึงจังหวะแล้วไปต่อครับโอ้โหตัวนี้นี่ไปอยู่ไหนมาครับเนี่ยโอ้โห เขาคล้ายเขาข้างเหมือนเป็นประตูมั้งครับโอ้โห ใช่ไหม ว่าแล้วครับทำไมไปอยู่ไหนมาครับเนี่ยโอ้โหพอออกมาเล่นนี่เหมือนเก็บกดครับวิ่งไม่หยุดเลยครับโอ้โห5 นาทีครับ โมมาเก็บได้ครับเก็บได้ไหมเคมีเดียโอ้โหไม่ได้ครับ ว่านี้นี่ขาวไปในเส้นฮะ ขอลูกหนึ่งไม่ได้เหรอฟาวครับมีขาไปดักไว้ครับขอโทษกันด้วยฮะขอโทษกันด้วย โอ้โห โค้งจังหวะนี้ครับน่า ผ่านวงเวียน22ครับแต่ไม่เจอครับก็เลยต้องกลับบ้าน โอ้โห เอาละครับเปิดยาวครับจะเปิดยาวแล้วครับจังหวะนี้ เปิดมาบอลเอาหม่งมาครับ ระวังกันด้วยครับโอ้โหวิ่งมานี่ด้านข้างสนามนี่ตกใจยิ่งกว่าคนอยู่ในสนามอีกครับ <laughs> ลูกทุ่มต่อครับ Possible โอ้โห เมื่อคุยวิ่งกันมาแทบจะไม่หยุดพักกันเลยนะครับ ด้านข้างสนามนี่ต้องหลบกันเลยทีเดียวเปิดยาวมาตูปัดทิ้งปุ๊บวิ่งจังหวะวิ่งผ่านกันพอดีครับโอ้โหล้มลงไปเจ็บไหมฮะ ไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะวิ่งผ่านกันเอามาดูเพื่อนเลยฮะ ลุกได้ไหมครับผู้ตัดสินเช็คอยู่ วันนี้ลูกทุ่มต่อของ Possible นะฮะ บอกไหวครับบอกไหวครับ จังหวะวิ่งผ่านกันพอดีครับทุ่มต่อฮะ ทุ่มสั้น เลข12จับไปมีตัวฟิตเลยครับเอาบางปุ๊บเคลียร์ทิ้งกันมาได้ต่อครับจังหวะนี้ยิงเข้ามาโอ้โหบอลกระทิ้งออกไปได้ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ ทุ่มต่อครับ ทุ่มไกลทุ่มมาจังหวะนี้รับเข้า2ครับ เคลียร์ไว้มา สกัดทิ้งไม่ได้อ้าว เอาไปยังไงครับทำยังไงบอลอยู่ไหนเอาเคลียร์ทิ้งมาเข้าทางยิงจังหวะนี้โอ้โห หลุดกรอบครับ พลิกบอลคืนกลับมายิงกันวันนี้อุ้ยไม่ตรง2 นาที
เอ้ยบอ เปล่าไม่มีอะไร เออว่ะ ลูกซองอีกแล้วครับ มาตัวลี่เลยเฮีย ตกแม่งานมาเลย เรียบร้อยแม่
โอ้ โห มายังไงครับโอ้โห โอ้โหมงย้อยๆจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยแล้วก็เอาแล้วผู้รักษาประตูจานเต่าขึ้นมาทำไมครับเนี่ยจะมาสั่งโค้ชครับโอ้โหจุดเปลี่ยนเลยก็คือ นี่ครับเอา โค้ชครับไปเป็นประตูครับจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับของพอซิโบ โอ้โหแล้วประตูออกมาวิ่งครับประตูแกเก็บกดอยู่แล้วครับดูครับวิ่งไม่หยุดเลยครับจังหวะนี้ไปต่อโอ้โห ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวครับจังหวะนี้เป็นลูกฟาวนะครับฟรีคิกของทางด้าน เคมีเดียครับ ใส่กุ้งให้กูด้วยนะ คุกคิกครับ เอาละครับ30 วินาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับเสมอ 4-4 มาอย่างไงครับโอ้โห พอซีเบล จริงวันนี้ติดครับลูกทุ่มต่อฮะโอ้โหนี่ครับดราม่าจริงครับคู่นี้ ยังไม่จบครับเวลายังมีอยู่ยิงตามน้ำเอาไปเลยต่อโอ้เซฟครับโอ้โห จังหวะนี้ครับโอ้โหตัวพุ่งไปอีกทางครับแต่ยิงโดนครับ เตะมุมต่อครับ ดูครับเกมนี้ยังไม่จบครับ อยู่ช่วงทดเจ็บก็ต้องดูผู้ตัดสินทดขนาดไหนครับอยู่ช่วงทดเจ็บมาด้วยเอาแล้วครับตาเต่าเคลี้ยงไปเคลี้ยงมานี่ไปถามตัวเพื่อนจังหวะนี้ตีต่อไปแล้วตีต่อมาทางอก โอ้โหฟาวครับจังหวะนี้จังหวะจะยิงครับโอ้โหวันที่12จังหวะนี้เบรกไม่ทันครับโอ้โหฟาวครับสีนี่ไปแล้วครับได้ ไปฟาวแล้วครับพอซิเบิลมาดูครับเพื่อนทั้งสองทีมเลยมีน้ำนะครับน้ำอมฤตครับที่ทางสนามแจกไว้ให้ เอาเลยครับ นี่ครับฝั่งนี้บอกไม่เป็นไรครับดูฝั่งนู้นบอกไม่เป็นไรเหมือนกันครับนี่ครับตั้งใจเล่นที่บอลนะฮะทั้งคู่ครับ จังหวะ50-50 เท่านั้นเอง อยู่ช่วงท้ายของทดเวลาบาดเจ็บครับดูครับโอ้โห เล่นเร็วมาเลยครับทางด้านของเคมีเดียเปิดยาวมาจังหวะนี้ก็บอลอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โห บอลดีว่ามันชนเสาครับเอาละครับ Possible แค่ดูชื่อทีมก็รู้แล้วว่าดีโอ้โห เลยทุ่มต่อครับ เลยทุ่มต่อครับผู้รักษาประตูสกัดทิ้งนะฮะใจเย็นครับใจเย็นเย็นโอ้โห โอ้โหใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นเวลามีครับ ช่วงท้ายเลยครับมาสนุกอะไรกันตอนนี้ครับโอ้โห เตะทิ้งออกไปทุ่มต่อครับ จะทุ่มไกลครับจะทุ่มได้ไกลขนาดไหน ทุ่มมาพักอกโอ้โหนี่ลงไปนอนพักอกแล้วจังหวะนี้ดัดมาดัดมาเล่นมาครับ ดูครับโอ้โหหมายเลขที่4นี่แน่นอนจริงๆครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาเตะทิ้งเตะทิ้งเอาเลยครับหมายเลข4ดึงเข้ากลางดึงเข้ากลางดึงมาแล้วดึงมาแล้วยังไงใจจริงใจจริงจ่ายมาจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห ดูครับยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดลุยต่อมาทางขวามาทางขวามาได้ต่ออีกทีหนึ่งโอ้โห ถึงมือประตูแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเจอสองทีมกลางสนามครับโอ้โหนี่กลายเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเลยครับโอ้โหเล่นกันมันจริงๆครับ อยู่หนักเบาในเกมครับสุดท้ายก็มาขอโทษกันครับทั้งสองทีมเชิญกลางสนามนะฮะ สนุกมากครับ มันครับมันเล่นอย่างนี้ครับนี่ฮะมีน้ำใจนักกีฬาครับดูแพ้รู้ชนะหนักเบากันในเกมครับจับไม้จับมือกันไปนะฮะโอ้สนุกจริงๆครับแพ้แล้วแมตช์ครับผู้ตัดสินเลือกด้วยนะฮะ